สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเมฆวันนี้เรามาทำความรู้จักโล่แห่งโทสะหนึ่งในซีรีส์อาวุธต้องสาปมันจะเป็นยังไงก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ามีการสปอยเนื้อหา ผมจะอ้างอิงมาจากนิยายตั้งแต่เล่ม1ถึงเล่มที่14นะครับ โล่แห่งโทสะเป็นหนึ่งในซีรีส์คำสาปของอาวุธที่ปลดล็อกได้จากอาวุธของสี่ผู้กล้าศักดิ์สิทธิ์และอาวุธของผู้กล้าจิตดารา โดยอ้างอิงมาจากบาปมหันต์7ประการ วิธีการปลดล็อกนั้นเมื่อจิตใจของผู้ครอบครองอาวุธถูกทำลายอย่างรุนแรง และมันก็เป็นกลไกป้องกันตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ด้วย ในขณะที่อาวุธเหล่านี้มีพลังมหาศาล แต่ก็จะทำให้บุคลิกภาพของผู้ใช้นั้นแย่ลงยิ่งอาวุธคำสาปแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ผู้ใช้ต้องแบกรับภาระของคำสาปมากขึ้นเท่านั้น ครั้งแรกที่ซีรีส์คำสาปปรากฏขึ้นนั้น มาจากตอนที่นาโอฟุมิถูกบังคับให้ต่อสู้กับโมโตยาสุเพื่อชิงตัวรัตทาเลีย หลังจากที่รู้ตัวว่าต้องเสียคนที่เชื่อใจเพียงหนึ่งเดียวไปนั้น จิตใจของนาโอฟุมิตกสู่วังวนแห่งความโกรธและความเกลียดชัง ในขณะที่เขากำลังจะใช้อาวุธซีรีส์คำสาป รัตทาเลียได้เข้ามา อยู่และดึงสติของเขาขึ้นมา ถ้าตอนนั้นนาฟูมิใช้อาวุธซีรีส์คำสาป คนในงานเลี้ยงและคนในวังอาจตายกันหมดแน่ และครั้งที่นาฟูมิได้ใช้โล่แห่งโทสะ เป็นตอนที่เขาได้ต่อสู้กับมังกรซอมบี้ นาโอฟุมิคิดว่าได้สูญเสียฟีโร่ไป แล้วจากการโจมตีของมังกรซอมบี้ ด้วยความโกรธของเขาโล่แห่งโทสะจึงปรากฏขึ้นในซีรีส์คำสาปและใช้พลัง อันอันตรายเพื่อทำลายมังกรซอมบี้ อย่างไรก็ตามในขณะที่เขาเกือบถูกครอบงำด้วยความเกลียดชัง รัตทาเลียช่วยให้นาฟูมิได้สติกลับคืนมา แต่แม้เธอจะถูกเปลวเพลิงแห่งคำสาปแผดเผาก็ตาม ทำให้เธอบาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถรักษาด้วยเวทมนต์ฟื้นฟูของเขาหรือน้ำยาฟื้นฟูธรรมดาได้ นาฟูมิตัดสินใจจะใช้โล่ที่ทรงพลังและแต่อันตรายนี้เฉพาะเมื่อยามจำเป็นเท่านั้น โล่แห่งโทสะนั้นยังสามารถได้รับอิทธิพลจากวัตถุดิบของมอนสเตอร์ที่มีสติปัญญาสูงเช่นมังกร โล่แห่งโทสะนั้นจะมีหลายระดับและผมได้รวบรวมมาให้ ทุกท่านได้ดูมีระดับไหนบ้าง โล่แห่งโทสะขั้นแรก ปลดล็อกจากที่นาฟูมิคิดว่าได้สูญเสียฟีโร่จากการต่อสู้กับมังกรซอมบี้พร้อมกับใช้ความโกรธแค้นอื่นๆที่ มีเพิ่มเข้าไปด้วย เขาใช้พลังนี้เพื่อทำลายล้างมังกรซอมบี้ อย่างไรก็ตามในขณะที่เขาเกือบถูกครอบงำด้วยความเกลียดชัง รัตเดียช่วยให้นาฟูมิได้สติกลับคืนมา แม้เธอจะถูกเปลวเพลิงแห่งคำสาปแผดเผาทำให้เธอได้รับ บาดเจ็บอย่างหนักและไม่สามารถฟื้นฟูด้วยเวทฟื้นฟูของนาฟูมิหรือน้ำยารักษาแบบธรรมดาได้ นาฟูมิตัดสินใจจะใช้โล่ที่ทรงพลังนี้ในเวลาที่จำเป็นเท่านั้น เอฟเฟกต์อุปกรณ์สวมใส่พิเศษ เปลวเพลิงแห่งคำสาป เมื่อเขาปล่อยเปลวเพลิงที่มีคำสาปติดออกมา เพิ่มความแข็งแกร่งให้เขา แต่ก็จะได้รับอาการบาดเจ็บจากเปลวเพลิงที่มีคำสาปเช่นกัน โล่แห่งโทสะขั้นที่2เกิดขึ้นในตอนที่คลื่นลูกที่3เขาเผชิญหน้ากับโซอีเตอร์ ที่ทรงพลังนาฟูมิตัดสินใจใช้โล่แห่งโทสะ อย่างไรก็ตาม เขาพบว่าได้รับการอัปเกรดเป็นโล่แห่งโทสะขั้นที่2จากการดูดซับแกนจักรพรรดิมังกรของมังกรซอมบี้ เมื่อเขาใช้แล้วจะมีเกราะมาห่อหุ้มตัวนาฟูมิ ตอนนี้เขาเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อใช้โล่นี้ และความโกรธของมังกรก็ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในตัวของเขา ด้วยโล่ที่อัปเกรดขึ้น เขาสามารถใช้ความสามารถของไอออนไมเดนเพื่อทำลายล้างโซอีเตอร์ โบนัสสวมใส่ สกิลไอออนไมเดน มีต้นแบบมาจากเครื่องทรมานที่ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 15 ภายในเต็มไปด้วยหนามโลหะขนาดใหญ่ มันจะดูดกลืนและทิ่มแทงศัตรูจนตาย ส่วนใหญ่มักใช้คอมโบกับโล่คุมขัง การใช้ไอออนไมเดนนั้น จะทำให้นาฟูมิสูญเสีย SP เป็นอย่างมาก ทำให้เขาใช้ได้ไม่กี่ครั้งในแต่ละวัน เอฟเฟกต์อุปกรณ์สวมใส่พิเศษ เปลวเพลิงแห่งคำสาป เขาจะปลดปล่อยเปลวเพลิง ที่มีคำสาปติดออกมา เพื่อความแข็งแกร่งให้ตัวเขา แต่จะได้รับอาการบาดเจ็บจากเปลวเพลิงแห่งคำสาปเช่นกัน และเปิดใช้งาน โล่คำสาปขั้นที่2จะทำให้ฟีโร่ที่กินแกนจักรพรรดิมังกรเข้าไปเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมา โล่แห่งโทสะขั้นที่3เกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้กับพระสันตะปาปา นาฟูมิบังคับให้ตัวเองเปิดใช้งานโล่แห่งโทสะด้วยความโกรธของตัวเขาเอง มันจึงเกิดการอัปเกรดโล่ ให้โล่แห่งโทสะเลื่อนขึ้นเป็นขั้นที่3เป็นผล ให้เขาสามารถป้องกันการโจมตีอันทรงพลังของพระสันตะปาปาเอาไว้ได้ โล่แห่งโทสะขั้นที่3นั้นปลดล็อกด้วยความต้องการของ ผู้ใช้เอง โบนัสสวมใส่ไอออนไมเดนเปลวเพลิงแห่งคำสาป สังเวยเลือด เมื่อนาฟูมิใช้สังเวยเลือด เขาจะใช้เลือดจำนวนมหาศาลเพื่ออัญเชิญอสุรกายขนาดใหญ่เพื่อบุกขยี้ศัตรูและจะเหลือทิ้งไว้เพียงเลือดกองใหญ่มหาศาลเท่านั้น หลังจากใช้สังเวยเลือดจะทำให้ status ทั้งหมดของนาฟูมิยกเว้นพลังป้องกันลดลงไปถึง 30% ต้องใช้เวลากว่า 3 เดือนถึงจะถอนคำสาปและฟื้นฟูตัวเองได้ โบนัสสวมใส่การสับเปลี่ยนโล่ เอฟเฟกต์พิเศษ เปลวเพลิงแห่งคำสาประดับ S เพื่อความแข็งแกร่ง ความโกรธของมังกร เสียงร้องของมังกร การแบ่งปันพลังเวท จะทำให้ผู้ใช้สามารถหยิบยืมพลังเวทของมิตรหรือศัตรูก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นพลังที่เป็นธาตุไฟ เกราะแห่งความโกรธปานกลาง โล่แห่งโทสะขั้นที่ 4 เกิดขึ้นในขณะที่อยู่ในโลกของกราส นาฟูมิได้อัปเกรดอุปกรณ์ของเขาและใช้ชุดเกราะใหม่ที่ได้จากโลกของกราส โดยมีหินแกนจักรพรรดิมังกรติดอยู่ มันเป็นของมังกรมาร ด้วยเหตุนั้นโล่แห่งโทสะของนาฟูมิจึงได้รับการอัปเกรดเป็นโล่แห่งโทสะขั้นที่ 4 ความโกรธของมังกรมารที่มีพลังมหาศาลถูกเพิ่มเข้ามาในโล่ของเขา ซึ่งทำให้ยากต่อการควบคุม ต้องขอบคุณการก่อกวนของมังกรมาร ทำให้เขาสามารถใช้เวทมนต์ที่ทรงพลังได้ โบนัสการสวมใส่ การสับเปลี่ยนโล่ Iron Maiden สังเวยเลือด เมกิโด Burst เอฟเฟกต์อุปกรณ์พิเศษ Dark Curse Burning S ความโกรธแค้นของมังกร ขุนนางแห่งความบ้าคลั่ง แบ่งปันพลังเวท เกราะแห่งความโกรธ พลังเวทของมังกร เป็นเวทมนต์โบราณที่สามารถดึงพลังงานจากธรรมชาติออกมาใช้งานได้ Sacrifice Aura จะเป็นการเพิ่ม status อย่างมหาศาลให้แก่ผู้ใช้และผู้ที่ต้องการเพิ่มให้ชั่วคราว แต่จะไม่สามารถใช้งานได้เป็นเวลานาน หลังจากหมดเวลาในการใช้งาน ผู้ใช้จะติดคำสาป ซึ่งจะทำให้ลดสถานะของพวกเขาลง 30% นาฟูมิ รัตเดียและฟีโร่ถูกคำสาปนี้เป็นเวลา 3 เดือน นี่ก็จบแล้วนะครับ ตามจริงก็ยังมีอีกนะครับ แต่ข้อมูลยังไม่พอ จำเป็นต้องรออย่างน้อยก็ซีซั่น 4 ไม่ก็ซีซั่น 5 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ ขอบคุณมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ บาย